โปรโมชั่นเฉพาะชั่วโมงนี้เท่านั้น แค่คุณแคปหน้าจอหน้าที่คิดว่าเหมือนสลากที่สุด ไอ้ม้าที่ขี่นี่ยังผ่อนไม่หมดเลยใช่ไหม
โอ้ยอะไรวะเนี่ย กลับมาอบรมก่อนกลับมา
วู
คิดอะไรแม็ก
คิดจะพัก
มึงเลิกแกล้งกูดิแล้วเดี๋ยวกูจะพามึงชนะ
ไม่มีใครแกล้งพี่เลยพี่เอาจริง
แกล้งเหรอ
ไม่มีใครแกล้งพี่เลย
คนในเพจมาฟ้องกูบอกพี่บอลมีคนเอารูปพี่ไปประจาน
เราสามารถเอาดอเรนเจอร์ได้เดินไว
เอาเดี๋ยวกูไปด้วย
ไอ้เหี้ยดอเรนเจอร์กับต้นไม้นี่มันถล่มเลยยับ
อย่างหนักกูโดนไปละวันเนี้ย
เดินไม่ออกอ่ะไม่ได้เดินอ่ะ
กูโดนไปแล้วเพื่อนวันเนี้ย
กูรักกินหรอ
โปรโมทนี่ใส่โค้ดสลากนี่ฟรีเลยเหรอพี่แบงค์
ใช่ พีมาโค้ดสลาก โปรโมชั่น
โปรโมชั่นเฉพาะชั่วโมงนี้เท่านั้น แค่คุณแคปหน้าจอหน้าที่คิดว่าเหมือนสลากที่สุด
ตลก กูพักหน้าแบบเฮ้ยพี่
อะไรมีปัญหาอะไร
ถือว่า ก็พี่ทำอย่างนั้นคลิปมันก็หายดิ
ไม่เป็นไรก็เอาก็แบ่งปันไม่ได้เหรอวะ
คนต้องกินต้องใช้ทีวีตู้เย็นจำเป็นต้องใช้
รู้เปล่าว่า support มันเหนื่อยขนาดไหน หาเช้ากินครับ
ใช่ ไอ้ม้าที่ขี่นี่ยังผ่อนไม่หมดเลยใช่ไหม
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ยา
โอ้
โดนแอโร่
มันหลบไปได้แล้วพี่ เอาอีกแล้ว
ได้
รูนไอ้ยามันจะลากโชนี่
โอ้ย
สวยพี่สวย
พี่แบงค์พี่บอลไม่ให้วะพี่บอลไม่ให้อ่ะ
เออ
แล้วจะตังไหนมาผ่อนม้าเลยหาม้าที่ขี่ยังผ่อนไม่หมดเลย
ม้าสีหมอกกู
ยังผ่อนไม่หมดเลย
ม้าสีหมอก
เย็นๆพี่เย็น PMA
กูใจเย็นอยู่
reset
ไม่ได้มันไม่อยู่เลยนะ
มึงอยากรู้ป่ะ
กูไม่ได้แกล้งมึงนะบอกไว้ก่อนนะ
เฮ้ยเย้ย กูเชื่อบิง โอ้ยเสือต้นไม้
โอ้ my
โอ้
ต้นไม้ว่าซ้ายต้นไม้ว่าซ้าย
แม่เอ้ยไม่เปิดไหนมาเอามันว่ามึงเห็นกูเดินไหมเนี่ย
โทษมั่วไปหมดโทษมั่วไปหมด
อันนี้กูไม่รู้ละอันนี้กูไม่รู้ละอันนี้เรื่องนี้กูไม่รู้ละ
โคตรมั่วหมดไอ้สัตว์
ก็เข้าเอาเองเดี๋ยวก็โทษ
ไอ้เหี้ยมันมูนไลท์ให้เอาเหี้ยอะไรไรสัตว์
โอ้ย
เล่นเอเบอร์มึงขยับตัวหน่อยซัด
พี่แบงค์ลากนี่หน่อยพี่แบงค์ลากคลิปหน่อย
โอเคโอเคโอเค
เมาส์ผมมันไม่ไปตามที่คิด
มึงไปลากคลิปไอ้เพชรมึงไปลากคลิป
reset reset
กูรีคอมแล้วตอนเนี้ย reset ไม่ไหวแล้วกูเนี่ย
วูซ่าวูซ่า
วูซ่า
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 เฮ้ย
เฮ้ยเดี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 ยขึ้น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 7 วิ7 วิกูไม่ติด เดี๋ยวกูได้อยู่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  แม่เอาอีกสัตว์มาดิยึดแม่มาดิ
โอ้โหแม่งตายเฉย อะไรวะเนี่ย เตอร์แม่งแรงจริง
เอาจะติดกูจะติดกูจะติดกู โอ้ไม่
หมดอีกแล้วเนอะเรา เศร้าไปทำไม
โอ้ย
วูซ่า
ไม่เห็นเลยสัตว์เอ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮึบฮึบ
วูซ่าวูซ่า
ซ่า
เข้าไปไม่ได้เลยเวนเอ้ย
บอกแล้วให้เช็คช่วงล่างก่อนออกเดินทาง ไม่ยอมเช็คช่วงล่างเลย วูซ่า
พี่
เฮ้ยมันตัวนี้มันเอา
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเดียเดียเดียไอเดียมาดิเดีย ไอเพชรผูเพชรผูไอ้เหี้ยมึงผูไม่ติดอีก
แม็ก
เนี่ย
โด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  โอ้โหยัดแม่งพวกมันลงไป
เฮ้ยผลักผิดตัว โอ้โหหลบไม่ทันอีก เอ้ย
จ้าพี่มาพี่มันพยศว่ามาสีมองพี่อะ
ข่าวกูว่าจะซับไอ้แม็ก สองจิตสองใจ วูซ่า
วูซ่า
ไอ้เหี้ยเพชรที่อย่างเหี้ยเลย
ร้อนได้ไงมึงเล่นมึงโอ้
อะไรนะพี่
วูซ่าเลยนี่วูซ่าวูซ่าอยู่
วูซ่า
มึงมาทำให้เกมเครียดชัด
ด่ามึงไง ไหมไอ้สัตว์ย้ายฟังกูด่าไหมล่ะ
วูซ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ควิกซิลเวอร์ควิกซิลเวอร์มูเลต พี่แม็กพี่ควิกซิลเวอร์มูเลต
อะไรผมพี่แบงค์
อยากเล่นกูไม่อยากด่ามึงเก่งจริงน้องอยากให้กูด่านี่ต้องมานั่งปัดเต็มที่เล่น
อะไรวะเนี่ย
หนักจริง
ไอ้สัส เล่นกูได้ไงเล่นไหนกูไปไหน
วูซ่า
วูซ่า มีเส้นหายใจลึกหายใจลึกๆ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 กันบนกลัวแล้วโอ้ย
หายใจลึกๆพี่ หายใจลึกๆ เอ้ยแม่
โอ้โห กูชอบ
โอ้ย ก็ตอนมึงเล่นออกอะเหมือนกัน
วูซ่า ไปแล้วเนี่ย
พี่เดียพี่เดียพี่เดียกลับมาก่อน
แล้วเป็นเหี้ยอะไรกัน
พี่เดีย
อะไรเหี้ยอะไร
พี่เดีย ไปจริง ไปจริง disconnect จริงไปแล้ว ช่วยด้วยพี่เดียไปจริง
เฮ้ย
ย่า
กูคิดว่าบ้านมึงไฟไหม้แล้ว
เหี้ยหัวกูไหม้หมด
บักจริง
เหี้ยพี่แบงค์ใส่ผม
หายไม่ถึงโอ้โห
ใส่ตัวเองใส่ตัวเองหนีเลย
ในประโยชน์มึงวะ
วูซ่า
เออเหี้ย
วูซ่า
มึงเห็นไหมไอ้เหี้ยทามัสออกไปเลยมึงเห็นปะ
เห็นพี่
มึงไปขอโทษมันด้วย
ได้พี่
วูซ่า
วูซ่า
ก็เปิดเอาไปดอน
ร้อนออกไปเลยอ่ะพี่แบบร้อนแบบออกไปเลยอ่ะ
บอกไม่เปิดไปไม่ลาสักค
ไม่ทันได้เตรียมใจ มันกินมันนอนไม่ได้ ต้องตายอย่างโคมปาก
เอ้ย
วูซ่า
ไม่อยากถาม
ไม่เห็นเคยเห็นยับซอเลยเหรอ เออเนี่ยน้องเขาจะเป็นยับซอนะเว้ย
เปิดไมค์มา
เว้ยยับซอไม่ไหวแล้วตอนนี้
เฮียฟอแตกแล้ว
ยับซอตาย
เล่นไหนเล่นไหนใครตายเล่นไหนใครตายเล่นไหน
ตายได้ไหน
ประโยชน์มึงคืออะไรเพชรมึงบอกกูมาสิ
ผมเชนได้พี่ผมเชนได้พี่
วูซ่า ว้า
วู
ถ้ากูนะไม่ติดว่าคีย์บอร์ดกูมีอันเดียวกูพลาดไปแล้วเนี่ย
วูซ่า ลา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 
ได้แล้วก็ฟาดมึงเลยอ่ะเพชร
โอ้บอ
แล้วเรียกกูทำไมไม่ต้องเรียกพี่
วูซ่า
วูซ่า
วูซ่า อย่าหนีทหารไม่เอาอย่าหนีทหาร อย่าหนีทหาร
อย่าหนีทหาร จ่ามีคนหนีทัพครับจ่า
ต้องการไฟกูเลาะทางแคบเอ้าเหี้ยโดดไม่ขึ้น
วู
เหี้ยมีคนตามมา
วูซ่า
ซ่า กลับมาอบรมก่อนกลับมา
วูซ่า
ซิคอมซิคอม
หาย
วูซ่า ไอ้เหี้ยชอบจริง
เฮ้ยกูให้อภัยมึงเว้ย
วูซ่า
เฮ้ยกูให้อภัยมึง
ไม่ไหวแล้วพี่ พี่แบงค์ผมไม่ไหวแล้วพี่
ไอ้เหี้ยน้ำตากูไหล
พี่แบงค์ผมไม่ไหวแล้วพี่
ไอ้เหี้ยซิทคอมซิทคอม
เอ้ย
ตัวสิคอม
ไอ้เหี้ยแม็ก รู้ไหมว่ากูเจออะไรเข้าไปเมื่อกี้
โอ้กูเหนื่อย
เย็ดแม่ damage คนหนึ่ง7,000 damage คนหนึ่ง5,000 4,000 6,000กูจะอ้วก ทีมกู
วูซ่า
แม็กมึงไม่เข้าใจหรอว่ากูเจออะไรบ้างไอ้เหี้ย
วูซ่า